อากาศตอนเช้า นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้า มี2ชั้นนะครับดูล็อบบี้ ครับในห้องที่เก็บของมาเรียบร้อย เปิดเช็ค เตรียมเช็คเอาท์กัน Let's go สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ SkyFamily Channel อีกครั้งครับ ครับวันนี้เรามา พักกันที่นะครับ โรงแรมของ เมืองนครนะครับ เปิดเข้าไปครับ คีย์การ์ดเสียบหนึ่งของฮะ เข้ามานะครับ โอ้โห ดูโอเวอร์วิวนะโอเวอร์วิวห้องก่อน เตียงเดียวนะครับโอ้โหกว้างมากครับ เตียง6 ฟุตครับผม เดี๋ยวตั้งแต่เข้ามานะครับก็ซ้ายมือก็จะเป็นที่แขวนเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นตู้เย็น มีน้ำเปล่านะฟรีที่แช่ไว้2 ขวดนะครับ มีแก้วให้ อันนี้หมวกอาบน้ำครับ shower cap ให้2 ชุด แล้วก็ cotton bud ไว้ฝนหูนะจ๊ะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำดีกว่าครับห้องน้ำก็อยู่ทางขวา โอเค ห้องน้ำนะครับผม โอ้โหดีไซน์ได้ก็ modern นะครับ ก็มาที่อ่างอาบน้ำเอ้ยไม่ใช่อ่างอาบน้ำบัวนะครับ ก็ อ่างล้างหน้าครับผม นี่ครับอ่างล้างหน้า โอ้ ใหญ่แน่นมากครับโอ้ตกแรงเดี๋ยวขอบ้าง เปิดน้ำเช็คดูก่อน น้ำแรงไหมครับ ใช้ได้ครับผม700ก็ถือว่าดีนะ ครับแล้วก็มีแชมพูนะครับ สบู่เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีนะครับ อันนี้ section ของส่วนของอ่างน้ำ เราแยกสัดส่วนไว้ โอเคงั้นเราออกมาข้างนอกครับ นี่ครับเตียง โอเคครับเตียงโอ้โหน้องกายเตียงใหญ่ไหม ครับ บ้านNa khon นะครับผม ที่อาจจะ พูดผิดไปหรือยัง แล้วก็มีทีวีครับ ทีวีโต๊ะเครื่องแป้ง แผนให้ดูช้าๆดีกว่า ดูวิวครับรอบๆตั้งแต่ที่เราเข้ามานะครับผม ที่เราเข้ามานะครับเมื่อกี้ ด้านขวาโต๊ะมีโต๊ะเครื่องแป้ง มีเก้าอี้นั่งนี่ มีคนบอก แอร์ครับมิตซูบิชิอิเล็กทริก แล้วก็มีข้างนอกเขาจัดสวนไว้นะครับเป็นสวน เปิดไม่ได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถ่ายอีกทีนึงครับ ก็ในราคา700ก็ถือว่าก็โอเคนะครับ ครับผมมีอาหารเช้า พักได้2ท่านนะครับ เด็กไม่รวม โอ้โหน้องกายเทสเตียงเรียบร้อยแล้วครับ น้องกายโอเคไหม โอ้โห โอเค good โอเคโอเคโอ้โหน้องกายบอกว่า สวนหลังห้อง นี่ห้องอาหาร อ๋อนี่ห้องอาหาร ครับ ห้องอาหารนะครับ สภาพบรรยากาศห้องอาหารแล้วก็ ทั้งอาหารคาวหวานผลไม้นะครับโอวัลตินขนมปังนะครับ เครื่องดื่ม ก็จะประมาณนี้นะครับผม เตรียมเช็คเอาท์กัน Let's go อ้าวนอนอะไร ไปนอนที่รถลูกอ่ะ Let's go เราจะไปกันแล้วนะจ๊ะ
No.
ครับก็นี่นะครับพาชม บรรยากาศนะครับทางเดินเข้ามานะครับบรรยากาศจะร่มรื่นนะครับผม ครับ ต้นไม้เยอะมากนะครับผม พื้นที่อยู่ท่ามกลางนะครับ ธรรมชาตินะครับ ครับนี่ก็มีห้องน้ำด้วยครับระหว่างมีสวน ตรงนี้ก็มาสามารถทานอาหารเช้าได้นะครับอยู่ตรงข้าม ที่ทานอาหารเช้าห้องอาหารนะครับแล้วก็มีลานจอดรถนะครับ ก็ลานจอดรถก็ อยู่ ตรงกลางนะครับก็สามารถเนี่ยครับ จอดรถแล้วเข้าห้องได้เลยนะครับ พื้นที่ก็กว้างขวางนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับไว้ชมกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม